ในชีวิตทางการเมืองของผมได้ สู้กับระบอบทักษิณตั้งแต่วันที่ระบอบทักษิณได้สถาปนา ขึ้นมาในประเทศไทย นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่ปี 2544 จนมาถึงผมได้เป็นสสครั้งแรกในปี 2548 แล้วก็สู้กับระบอบทักษิณมาโดยตลอด จนถึงวันนี้ ไม่ว่าใครจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือว่าประนีประนอมกัน หรือจะฮั้ว อำนาจ หรือสมประโยชน์อะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าผมก็ยังประกาศจุดยืนอย่างชัดเจนว่าผมยังสู้กับระบอบทักษิณต่อไป ระบอบทักษิณตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า กำลังคืนชีพ และก็กำลังแข็งแกร่งขึ้น นับตั้งแต่มีระบอบทักษิณมา แล้วก็ถูกรัฐประหารโดยคมช.เมื่อปี 2549 เลือกตั้งเมื่อปี 2550 ระบอบทักษิณก็ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้ง ถูกรัฐประหารเมื่อปี 2557 มีการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 พรรคเพื่อไทยของระบอบทักษิณก็มาเป็นที่หนึ่งชนะการเลือกตั้งเช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่า ฝ่ายรัฐประหารไม่สามารถเอาชนะระบอบทักษิณได้ ระบอบทักษิณเพิ่งมาพ่ายแพ้ ให้แก่พรรคก้าวไกลเมื่อการเลือกตั้งปี 2566 นี้เองครับ แต่ว่าระบอบทักษิณก็ พลิกสถานการณ์ มาจับมือกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ตบัดสัตว์ หักหลังประชาชนกระโดดข้ามขั้ว มาจัดตั้งรัฐบาลกันเพื่อที่จะ เข้าสู่อำนาจ ตราบใดก็แล้วแต่ถ้าหากว่าระบอบทักษิณกับฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไม่แตกคอกันไม่หักหลังกันไม่แตกแยก ระบอบทักษิณก็ จะอาศัยใบบุญของกลุ่มอนุรักษ์นิยม สร้างอำนาจ คืนชีพขึ้นมาอีก ยิ่งเห็นภาพ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปร่วม งานสวดศพ ของมารดาของคุณเศรษฐา ได้พูดคุยกันอย่างสนิทสนม เข้าใจแล้วครับว่ามันเป็นมารยาท แต่ว่าภาษากายการแสดงออกเนี่ยบ่งบอกให้รู้ว่า มีการพูดคุยกันอย่างสนิทสนม ซึ่งเห็นตั้งแต่วันที่ พบกันที่ทำเนียบรัฐบาลวันที่คุณเศรษฐาได้รับตำแหน่งครั้งแรก รวมไปถึงวันพระราชทานเพลิงศพ พลเอกประยุทธ์ก็ได้พบ กับคุณทักษิณ ได้พูดคุยกันทักทายกันโดยตามมารยาท แต่ว่าถ้าผมเป็นลุงตู่ผมเป็นพลเอกประยุทธ์ผมไม่ไป ผมรู้อยู่แล้วว่างานนี้ คุณทักษิณมา และผมก็ ไปงานสวดศพมาแล้ว ถ้าไม่ไปงานนี้ก็ ไม่ได้เสียหายอะไร แต่ว่าเพียงแต่ว่า หลายคนสงสัยว่าทำไมพลเอกประยุทธ์จึงเลือกไป แล้วก็ได้พบกับคุณทักษิณ ภาพที่ปรากฏออกมาเช่นนี้ก็ทำให้กองเชียร์ หรือมวลชนที่สนับสนุน ฝ่ายอนุรักษ์นิยมฝ่ายที่ต่อต้านระบอบทักษิณ เห็นภาพที่ลุงตู่เปรียบเสมือนแกนหลักของฝ่ายอนุรักษ์นิยม ไป พูดคุยมีไมตรีกันพบหน้ากัน ก็ได้ทำให้ มวลชนก็รู้สึกอึดอัด ท้อแท้ผิดหวังอ่อนล้า แต่ใครจะอ่อนล้าจะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่ก็ เข้าใจได้ แต่สำหรับผมผมก็คิดว่า ผมยังไม่ยอมแพ้ ยังตรวจสอบ และก็ต่อสู้กับระบอบทักษิณต่อไป ใครจะเห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้จับมือกันได้แล้วพอแล้วเลิกลากันแล้ว เซ็ตซีรูกันแล้ว หัวประโยชน์กันได้แล้ว โดยทิ้ง อุดมการณ์ หรือ ความเสียหายที่เกิดขึ้น จากระบอบทักษิณที่ผ่านมา ใครจะคิดอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับผมก็ประกาศว่ายังยืนหยัดต่อสู้ กับระบอบทักษิณต่อไปครับ